ใครที่พลาดหนังไทยแห่งปีอย่างขุนพันธ์3ไปตอนเข้าโรง ตอนนี้เตรียมปักหมุดดูกันได้เลย
จะมีเหรอคะพี่หนังนี่ทำเงินหลักร้อยล้านเลยนะ แล้วรอบหนังเนี่ยก็เยอะแบบจุกๆ
เอ้าบางคนเขาก็ติดธุระไหมอ่ะแล้วก็อาจจะมีหลายคนนะครับที่กลัวไม่คุ้มค่าตั๋วแต่บอกเลยว่าคุณสามารถพิสูจน์ความเจ๋งของขุนพันธ์3กันได้แล้วศุกร์นี้ใน HBO Go ครับ HBO Go พาคุณเดินทางย้อนเวลาสู่ยุคมืดของเหล่าจอมโจรออกอาละวาดท้าทายอำนาจรัฐกับตำนานไตรภาคของแฟรนไชส์ขุนพันธ์ครับซึ่งในภาคนี้นะครับจะเล่าเหตุการณ์หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อขุนพันธ์นายตำรวจมือปราบเปี่ยมอาคมถูกให้ปฏิบัติภารกิจอันตรายอีกครั้งนะครับเพื่อออกตามล่า2โจรอย่างเสือมเหสวนและเสือดำพร้อมกับเปิดโปงแผนการลับที่จะท้าทายทุกความเชื่อที่เขามีครับนี่เป็นมหากาพย์ภาพยนตร์แอคชั่นฮีโร่แบบไทยที่ไม่อายใครเลยนะ
อเวนเจอร์ยังต้องหลบ
Justice League ยังต้องเลี่ยง
กระบวนการเซนไตยังต้องหนี
เดี๋ยวก่อนเราเกิดทันเหรอ
<laughs> แต่ก่อนจะไปปิดตำนานขุนพันธ์ 3 วันศุกร์นี้นะคะ สามารถรับชมความสนุกของขุนพันธ์ทั้งสองภาคได้ทาง HBO GO ค่ะ
สำหรับใครที่เป็นลูกค้าของ 3BB Giga TV นะครับก็สามารถดูได้ทาง HBO Go Mono Max ทั้งหมดนี้อยู่ในแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วครับ